สวัสดีครับวันนี้อยู่ สมุทรสาคร วนิดาฟาร์มมาแต่เช้าเลย เดี๋ยวลองดูเหยื่อปลอมก่อนถ้าไม่โดนค่อยไปเหยื่อสด ไปวันนี้ดูว่าจะได้ตัวไหม ปลาเหยื่อเยอะเยอะจัด ตีเลาะ <coughs> ของดีนะมึงแถวเนี้ย ไม่ใช่
ดูว่าถ้าเกิดมึงรีบมันจะเอารถพ่อมากูจำได้
วิน เดี๋ยวครับติด โหมันนอน ครับน่าจะเป็นเก๋าวิ่งนี้ คิว สายผม 0.8 ด้วย ต้องรอมันออก เดี๋ยวนะ โหมันนอนหลุม หลุดครับตัวเมื่อกี้ เซ็งเลย มันติดเพียงแล้วมันตัวแบบ3ทาง หลุด เดี๋ยวหาใหม่ไม่เป็นไร เหยื่อมันติดไงเหยื่อมันแพง
โดน น้าอ้นเขาบอกว่าตรงนี้ยาก เฮ้ย นี่มันเหมือนจะมีอยู่ตรงนี้เต็มเลยเนี่ยถ้างั้นน่ะ
โห ลืมกดกล้องลืมกดกล้อง ออกมาออกมา ออกมา ออกมา
นี่ทำไมไม่ได้
อุ้ยหมอ
ตัวใหญ่อะ
เรียบร้อย
มันต่างอ่ะยังไงวะหมอกระเป๋าอ่ะยังไงวะ
เรียบร้อย
เฮ้ย
ลืมกดกล้อง เรียบร้อย
ร้อน เอ้า ปลาไม่งหนักเลยเอ้าเลือดเต็มเลย
โหเมื่อกี้ลืมกดกล้องครับ
เฮ้ยแต่รูปสวยอยู่ ผมเอาลงก่อน เอาลงก่อนนะ
ร้อน แต่เมื่อกี้แม่งไอ้นั่นแม่งขิงเรามันบอกว่า5 โลกว่านะ ใครวะ ใครไม่รู้มันบอกมันตกได้เมื่อวาน5 โล 3วันนี้ไม่ได้เลย
ผมปลดก่อน
อะไรนะเหยื่อใหญ่ปลาใหญ่
ใช่ น่าใช้เหยื่อเล็กก็ได้ตัวเล็กก็
ไม่ดี
เช้าได้ตรงนี้ครับ2ตัวเพื่อผมได้ตัวหนึ่ง เหมือนน้ำจะขึ้นเลย เพื่อนผมได้ตัวผมได้ตัวเก๋าตัวหมอตัว ลมแรงครับตียาก ครับนี่ก็ จบแล้ว5 โมงแล้วต้องกลับแล้วครับ ก็ได้1ตัวเพื่อนผม1ตัวผมหลุดอีก1ตัว เดี๋ยวยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับทริปหน้าไปไหนไว้เจอกัน